สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอตอน พระขุนแผน พรายกุมารจินดามณี พระองค์นี้ทำมาจากเนื้อว่านดอกทอง ตะกรุดทองแดงคู่ ปีพ.ศ. 2555 ค่ะ โดยท่านหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ จังหวัดระยองค่ะ ตามเคยนะคะ คลิปนี้ก็ยังมีตำนานมาเล่าขานให้ฟังค่ะ นั่นก็คือจากตำนานขุนแผนพรายกุมาร หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ สู่ศิษย์เอก หลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ พระขุนแผน ผงพรายกุมาร ของหลวงพ่อสาคร ที่สร้างตามตำรับหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ผสมผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ที่มีราคาเช่าบูชาสูง แล้วก็หายากมากๆนะคะ ลูกศิษย์ต่างประเทศ เช่าไปบูชาก็มาก เพราะ จะกล่าวถึงพุทธคุณ พระขุนแผนหลวงพ่อสาครนั้น เห็นจะครอบจักรวาล เด่นๆชัดๆก็คือ เมตตามหานิยม ใครเห็นก็จะนิยมชมชอบ มีสง่าราศี เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดู และก็เมตตาค่ะ มวลสารหลักๆนะคะ จะเป็นผงพรายกุมาร รับมอบจากหลวงพ่อสาคร พุทธคุณครอบจักรวาลค่ะ ซึ่งหลวงปู่ทิม ท่านเสกกำกับไว้ให้อย่างดีแล้ว รับมอบจากหลวงพ่อสาคร และนำมาผสมว่านและก็ผงต่างๆ เป็นชนวนหัวเชื้อ ได้แก่ ผงดินเจ็ดโป่ง เด่น โชคลาภป้องกันภัย ว่านสบู่เลือด เด่นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ว่านดอกทอง เด่นทางด้านเมตตามหานิยม และว่านอื่นๆอีก 108 ชนิดค่ะ เน้นว่านโภคทรัพย์ เด่นทางด้านโชคลาภค้าขาย ผงธูปหลักเมืองเชียงใหม่ ผงบูชาครู ผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณฤาษี ผงเกสรอธิษฐาน108 และผงหายากเช่น ผงงาช้าง ว่านจักจั่น พระขุนแผนที่ฝังตะกรุดสาลิกา ซึ่งผ่านการปลุกเสกด้วยคาถาสาลิกา ก็เป็นตำรับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ พระขุนแผนที่ฝังพลอย ก็หมายถึงโชคลาภเงินทอง ซึ่งพลอยก็ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อสาครเช่นกัน นับเป็นสุดยอดวัตถุมงคล ที่ควรค่าแก่การบูชา เมตตามหานิยมสูงยิ่ง เสริมเพิ่มบารมีมหาอำนาจ เป็นมหาเสน่ห์ทางเพศตรงกันข้าม ค้าขายโชคลาภไม่ขาดสาย หากท่านใดมีไว้บูชานะคะ มีคาถาขุนแผน หลวงพ่อสาครมาฝากด้วยนะคะ นั่นก็คือการเริ่มต้นตั้งนะโมสามจบค่ะ แล้วตามด้วย โอมสิทธิ ฟ้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ กายกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงพระยาหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหานะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งมาหากูนะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงชน ก็รักกูอยู่ทั่วหน้าเท่าแผ่นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา เหมือนปลารักน้ำนะมะพะทะ เข้าในนาก็ลืมกล้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคะนึงหาอยู่ทุกทิวาและราตรี อิติลิตัณหา ชูชโกโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณีโยธาโต นะลิติอิติมานิมามา หรือท่านผู้ชมจะใช้บทย่อก็ได้นะคะ ก็ว่าสุนะโมโล 9จบค่ะ แล้วทำการอธิษฐานตามที่เราปรารถนานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ